สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Butterfly Journey Channel ช่องของการดูดวงด้วยไพ่ทาโร่ วันนี้เรามาในหัวข้อส่องคนรักเก่าของชาวธาตุดินประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามนะ กดไลค์ กด Subscribe ให้หมอนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสมาชิกท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปเป็นครั้งแรก อย่างไรก็หมอกิมฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ในการอ่านไพ่ในช่องนี้เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของผู้ใดผู้หนึ่งเนาะ หมออยากให้ทุกท่านนะ ฟังเพื่อความบันเทิง แต่ถ้าท่านใดนะมีดวงสัมพันธ์กับหมอนะ ไพ่นี่ออกมาสอดคล้องนะคะ กับเจ้าชะตาก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้ตามความเหมาะสมนะคะ ในบางครั้งไพ่อาจจะออกมาเป็นไวเวอร์ซ่าได้เนาะ สำหรับการอ่านในช่องนี้นะคะ เป็นการอ่านยึดหลักศาสตร์ตะวันตกนะคะ แต่ถ้าท่านใดอยากใช้ศาสตร์ลัคนาไทยราศีไทยก็ได้เช่นกัน ระยะเวลาในการทำนายจะอยู่ในช่วง 3-6 เดือน แต่ตามประสบการณ์ของหมอแล้วเนี่ย ไพ่สามารถย้อนอดีตไปได้ 1-2 ปี แล้วก็อนาคต 1-2 ปีเลยนะคะ โอเค เราอย่าไปรอช้ากันเลยเนาะ เราไปฟังคำทำนายกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาส่องคนรักเก่าชาวธาตุดินกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูตัวตนของชาวธาตุดินกันก่อนนะ ปัจจุบันนี้ชาวธาตุดินนะคะ ดูเหมือนว่าคุณเนี่ยยังถือคนรักเก่าเอาไว้ในหัวจิตหัวใจนะ ยังรู้สึกว่าความรักครั้งนี้เนี่ยมันยังมีความเป็นไปได้นะ แล้วก็ยังคิดถึงเขายังรักเขา ยังต้องการเขายังไม่สามารถตัดสัมพันธ์นี้ออกไปจากหัวจิตหัวใจได้นะ ทุกวันนี้นะชาวธาตุดินเนี่ยมีความรู้สึกเร่าร้อนนะ รู้สึก รุนแรง รู้สึกมั่นใจในตนเองสูง รู้สึกว่า เหมือนบิ้วให้ตัวเองมีพละกำลังขึ้นนะ เหมือนกับมีความมั่นใจในตัวเองสูง พยายามบิ้วตัวเองอะไรประมาณนั้นนะ ให้ตัวเองเนี่ยมีความมั่นใจสูง แล้วก็ ต้องการที่จะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ และเธอผู้นั้นเนี่ยของชาวธาตุดินนะ เธอเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ไม่ได้ง่ายนะ เพราะว่าราชินีดาบเนี่ยค่อนข้างที่จะดุดันนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเธอเนี่ย ไม่ยอมแล้วนะสำหรับรักครั้งนี้แล้วชาวธาตุดินเนี่ยก็รู้ดีนะว่าเธอเนี่ยเป็นคนนิสัยยังไงนะ ก็เลยรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ต้องทำงานหนัก แล้วก็มีการวางแผนอย่างถี่ถ้วนนะ ต้องไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วน แล้วก็อยากที่จะ ทำอะไรสักอย่างนั้นในความสัมพันธ์นี้ไม่สามารถที่จะลืมเธอผู้นี้ไปได้นะแต่ นั่นแหละค่ะเธอก็ เอาเรื่องนะถ้าเข้าใกล้เธอเนี่ยเธอฟันคอขาดเลยนะคะ <laughs> ค่อนข้างที่จะ say no มากกว่า say yes นะตามหน้าไพ่ที่ออกมานะคะทีนี้เราไปดูกันนะว่าใครคนนั้นของชาวธาตุดินปัจจุบันเนี้ยเธอรู้สึกอย่างไงนะ ตัวตนของเธอนะคะถ้าให้ถามหมอนะหมอก็อยากจะบอกแบบตรงไปตรงมานะก็อยากให้ชาวธาตุดินทำใจไว้สักนิดหนึ่งนะเพราะว่า ตัวตนของเธอเนี่ยได้ไพ่เดทมานะแล้วก็ได้ไพ่6ไม้มานะ เดทและ6ไม้นะคะ เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่เป็นการชนะใจตัวเองเป็นการชนะความทุกข์ความโศกความเศร้าเป็นการชนะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการผ่านบททดสอบในชีวิตจากจักรวาลเรียบร้อยแล้วนะคะก่อนหน้านี้นะเธอก็อาจจะมีความทุกข์ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นได้ไม่สามารถที่จะทำใจให้ลืมชาวธาตุดินได้แต่ณปัจจุบันนี้เธอได้ก้าวข้ามผ่านสิ่งนั้นมาแล้วนะคะเธอได้ผ่านบททดสอบจากจักรวาลเรียบร้อยแล้วตามหน้าไพ่เดทที่ออกมาคือการตัดชาวธาตุดินออกไปจากหัวใจได้ค่อนข้างที่จะมากแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะเป็นนิมิตหมายที่ดีของเธอผู้นี้นะคะ เพราะว่าณเวลานี้ชีวิตใหม่ของเธอกำลังเริ่มต้นแล้วทำไมหมอถึงพูดเช่นนั้นเพราะว่าไพ่10เหรียญนะคะกับไพ่3เหรียญเข้ามานะคะอนาคตความสมบูรณ์ทางด้านการเงินแล้วก็ครอบครัวบวกกับ New Partner นะการได้พบใครใหม่ๆใครที่จะเข้ามาร่วมชีวิตกับเธอแล้วสร้าง ครอบครัวสร้างความสุขสร้างความสมบูรณ์ให้กับชีวิตของเธอณเวลานี้นะคนรักของชาวธาตุดินเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะทางด้านจิตใจทุกๆด้านนะเขาเริ่ม recover ตัวเองขึ้นมานะคะเริ่มที่จะ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีแล้วก็มองไปข้างหน้านะไม่ได้มองย้อนไปข้างหลังนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะชาวธาตุดินเนี่ย ทำให้เธอผู้นั้นเนี่ยตกอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ The High Priestess ขึ้นมาเนี่ย เธอผู้นี้นะเป็นคนที่รักสวยรักงามนะเป็นคนที่มีจิตใจดีแล้วก็หน้าตาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีด้วยนะถ้าเป็นท่านผู้ชายก็หน้าตาหล่อนะค่อนข้างที่จะมีรสนิยมดีเป็นคนอบอุ่นนะคะเป็นคนรักสวยรักงามเป็นคนมีจินตนาการสร้างสรรค์เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักคนรักของเธอมากแล้วก็ทำงานเก่งทำมาหากินเก่งนะคะเป็นแม่ของลูกได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะชาวธาตุดินเนี่ยมองคนรักเก่าว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ทำงานเก่งนะเป็นคนที่มีไอเดียนะเป็นคนที่ สามารถสร้างความมั่นคงให้ครอบครัวได้นะคะแล้วก็เป็น The Empress ของชาวธาตุดินเลยนะคะก็คือทำงานเก่งนะเป็นผู้หญิงที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คอยช่วยเหลือ support ชาวธาตุดิน เป็นคนที่รักสัตว์นะคะแล้วก็มีเมตตานะชอบช่วยเหลือผู้อื่นแม้แต่ทางชาวธาตุดินเองก็เช่นกัน The Empress เข้ามาบอกว่าเธอผู้นี้เนี่ยยังคงนั่งอยู่ในจิตใจของชาวธาตุดินเนื่องด้วยว่าคุณงามความดีของเธอที่มีให้กับชาวธาตุดินเนี่ยมันทำให้ชาวธาตุดินนะ ไม่สามารถนะที่จะทิ้งเธอผู้นี้ไปได้ก็เลยยังกอด The Empress ผู้นี้เอาไว้นะคะ ถ้าเป็นหมอหมอก็กอดนะคนอะไรเนี่ยจิตใจดีเหลือเกินนะคะงานก็ทำเก่งจิตใจก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แถมมายืนยันด้วย The Empress นี่คือ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ผู้หญิงดีๆเขาอยากจะเป็นเธอกันนะคะไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็มีความอุดมสมบูรณ์เป็นแม่ของลูกเป็นภรรยาที่ดีเป็นผู้ให้คำปรึกษาที่ดีเป็นผู้ที่ดูแลคนทุกคนบริวารของเธอได้เป็นอย่างดีและเข้าใจหัวอกทุกคนนะชาวธาตุดินก็ยังกอด The Empress ของเขาเอาไว้อยู่ในใจนะยังไม่ได้เอาเธอเนี่ยออกไปไว้ที่ไหนอนาคตนะชาวธาตุดินจะทำยังไงกับคนรักเก่านะ มันดูเหมือนว่าชาวธาตุดินนะมีโอกาสในการที่จะเดินทางนะ มีการเดินทางไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะ เหมือนกับว่าเขาคิดวางแผนนะว่าเขาเนี่ยจะสู้ให้ถึงที่สุดด้วยไพ่ The Chariot นะแต่ว่าสถานที่ที่เขาจะไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ ถ้าให้หมอเดานะเขาก็คงจะไปหาเธอผู้นี้แหละค่ะแต่ว่าการไปของเขาเนี่ยเขาต้องการที่จะไปและให้มันประสบความสำเร็จนะ แต่ก่อนที่เขาจะไปนะเขาก็ต้องทำตัวเขาเองเนี่ยให้มีความกล้าให้มากพอนะ เขายังไม่ไปนะเวลานี้นะเขาจะไปเขาจะขอชาร์จตัวเองก่อนชาร์จพลังงานชาร์จทุกอย่างให้ตัวเองเนี่ยแข็งแรงขึ้นมาก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มนะที่จะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะจะเดินทางไปหาใครสักคนหนึ่ง แต่ว่าณที่นี้นะชาวธาตุดินเนี่ยก็มีการทอดทิ้งใครคนใดคนหนึ่งเอาไว้เบื้องหลังเช่นกัน การเดินทางในครั้งนี้มันเหมือนกับเป็นการเดินทางไปหาไฟ แต่ก็รู้นะคะว่าจะไปหาไฟ แต่การไปก็ไม่ได้ไปแบบตัวเปล่าเล่าเปลือย ยังมีคนข้างหลังที่เขาไม่อยากให้ชาวธาตุดินไปนะ เขาไม่ได้อยากให้คุณจากไปนะคะ เพราะการจากไปของคุณเนี่ย คุณอาจจะไปไขว่คว้าหาสิ่งที่ดี สิ่งที่คุณรัก สิ่งที่เป็นความสุขของคุณ แต่ว่าคนข้างหลังคุณเนี่ย เขาไม่ได้มีความสุขนะคะ นั่นแปลว่าชาวธาตุดินยังมีชะงักติดหลังอยู่นะ อาจจะเป็นคนรักณปัจจุบันหรือคนในปกครองอะไรประมาณนี้นะคะ มาก็ยังมาไม่สุดนะ ทุกวันนี้นะ ชาวธาตุดินนะ คิดถึงคนรักเก่า อยากกลับไปหาแต่ตนเองนะคะ ก็ยังมีห่วงคล้องคออยู่นะคะ ยังคิดว่า ฉันเนี่ยยังควบคุมคอนโทรลทุกสิ่งทุกอย่างได้ ยังมีความมั่นใจในตนเองนะ แต่ก็พ่วงไปด้วยความหนักอึ้งหลายๆอย่างนะ ทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ยังเคลียร์ไม่ชัดเจน ทั้งในเรื่องของความเป็นตัวเป็นตนนะ ความที่ชาวธาตุดินเนี่ยก็ยังคิดว่าตัวเองก็ยังมีดีอะ แล้วฉันก็มีเงินอะ แล้ว ชาวธาตุดินก็ยังคิดถึงเรื่องของเงินเงินทองทองมาเป็นอันดับหนึ่งนะในการสร้างฐานะ ให้ดี ให้ร่ำให้รวยนะ ยังเป็นคนยึดติดกับวัตถุนิยมสิ่งของต่างๆอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่แค่ด้วยว่าสภาวะทางด้านจิตใจของชาวธาตุดินเนี่ยไม่รู้ทำไมนะ มันลืมคนรักเก่าไม่ได้ มันตัดไปไม่ได้นะ ถ้าให้พูดในอีกแง่หนึ่งก็เหมือนกับว่าอยากจะเก็บทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ที่ตนเองหมดเลยนะคะ แต่อย่าลืมนะหมอก็บอกไปแล้วนะคะว่า คนรักเก่าของชาวธาตุดินเนี่ยเขาได้ไพ่6ไม้นะคะ เป็นไพ่แห่งชัยชนะ เขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องชนะคุณนะ แต่เขาเนี่ยชนะตัวตนของเขาเองได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงนะ การที่คุณกลับไปหาเขาเนี่ย หมอคิดว่าเขาไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับเขานะ จากหน้าไพ่ที่ออกมานะคะ หมอวางผิดตำแหน่ง แล้วก็ระวังให้ดีนะ ถ้าคุณจะไปหาคนรักเก่าของคุณเนี่ย เพราะเธอเนี่ยถือดาบนะ อาจจะด้วยนิสัยส่วนตัวของเธอหรือความเจ็บช้ำน้ำใจที่เธอเคยประสบพบมากับเธอบวกกับว่า คุณเนี่ยก็ต้องสร้างความแข็งแกร่ง คุณก็ต้องสร้างแหละ The Strength เนี่ย คุณก็ต้องสร้างคุณเนี่ยรู้ว่าเธอเนี่ยดุแค่ไหน รู้ว่าเธอเนี่ยไม่ง่าย แต่คุณก็อยากที่จะกลับไปหาเธอผู้นี้นะ อยากที่จะกลับไปอยู่ในการปกครองของเธอนะ คนดุก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่ดีนะ เขาอาจจะดุแต่เขาก็ดุเพราะว่าเขาอาจจะรักคุณแล้วก็หวังดีกับคุณ แต่ มันก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะเป็นคนที่ร้ายเสมอไปนะ สำหรับคนที่เป็นคนดุๆทั้งหลายนะคะ ทีนี้เรามาดูนะว่าคนรักเก่าเนี่ยเขารู้สึกกับคุณยังไงนะ ปัจจุบันนี้นะ โอเค สามดาบนะคะ เดวิลนะคะ 10ถ้วยนะคะ เขาเคยมองคุณว่าคุณเนี่ยเป็นคนในครอบครัวของเขา เขาเคยคิดว่าเขาเนี่ยอยากที่จะสร้างครอบครัวกับคุณ เขาเนี่ยเคยหลงไหลคุณมากเลยนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหัวใจของเขาเนี่ยได้แตกสลายไปแล้ว เขาคิดว่าเขาเนี่ยเคยคลั่งไคล้คุณเหมือนกับหลงคุณมากอะด้วยไพ่เดวิลเนี่ยคือ เขาหลงคุณจนไม่ว่าใครมาเตือนเขามาอะไรกับเขาเนี่ยเขาก็ไม่เคยเชื่อ แล้วเขาก็คิดว่าเนี่ย เขาคิดผิด เขาคิดผิดที่เขาคิดว่าคุณเนี่ยคือคนที่เขารักคือคนดี เขาเคยคิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนในครอบครัวของเขาเลยนะ เป็น10ถ้วย เขาเคยคิดที่จะแต่งงานกับคุณนะคะ เขาเคยคิดที่จะยอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณ แล้วเขาก็หลงไหลคุณมากๆ มันเหมือนกับ คุณสองคนเนี่ยมันมีอะไรให้มายึดติด เข้าหากัน มันอาจจะเป็นเรื่องของเวรของกรรมที่ทำให้คุณสองคนมาพบเจอกัน มันเป็นกรรมไม่ดีนะ เพราะว่าคู่เวรคู่กรรมเนี่ยเวลามาเจอกันเนี่ยมันดึงดูดเข้าหากันอย่างผิดปกติ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะรักมาก จะหลงมาก จะคลั่งไคล้มาก จะหาเหตุผลไม่ได้ว่าทำไม แล้วก็จะไม่มีเหตุผลในความรักครั้งนี้ด้วย ซึ่งเธอเนี่ยก็รู้สึกอย่างนั้นกับคุณแล้ว เธอก็รู้สึกว่าเนี่ยการได้มาพบเจอคุณเนี่ยเธอไม่น่าเลยนะ เพราะว่า มันเป็นสามดาบ มันทุกข์ใจ มันทรมานใจ มันแย่ มันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเธอ มันทำให้เธอรู้สึกว่าเนี่ยเธอตัดสินใจผิดพลาด ที่เธอเนี่ยได้มารักคุณ ได้มารักคนที่เขาไม่ได้รักเธอนะคะ แต่อย่างที่หมอบอกนะคะว่าตอนนี้อย่างที่หมอบอกว่าเนี่ยเห็นไหมเธอเป็นเดทนะคะ สิ่งต่างๆที่ผ่านมานะ ที่คอยหลอกหลอนเธอเนี่ย เธอได้เอาชนะมันแล้วนะ เพราะว่าเนี่ยมันเป็นสามดาบ มันยังอยู่ในใจของเธอ แต่ตอนนี้เธอค่อนข้างที่จะได้ถึง 80% แล้วนะในการ recover ตัวตนของเธอนะ แล้วเธอผู้นี้ก็ยังมองถึงอนาคตของตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มองการไกลนะ เป็นคนที่คิดที่จะมีครอบครัวที่สมบูรณ์ให้กับตนเองนะ ซึ่งไพ่10เหรียญก็ออกมาบอกนะว่าเนี่ยเธอจะได้สิ่งนั้น มาดูนะว่าความรู้สึกของชาวธาตุดินกับคนรักเก่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ Magician นะคะ อู้ หนึ่งถ้วย <laughs> เนี่ยดื้อจริงๆ มั่นใจจริงๆ Knight of Swords นะคะ ก็คงไม่ยอมแพ้นะ เขาคงจะสู้เพื่อรัก ก็จะกลับมาขอความรักนะ จะกลับมาขอความรักจากคนรักเก่า จะมาหยิบยื่นความรักให้ แต่การมาครั้งนี้เนี่ย เขาจะวางแผนมาอย่างดีเลยนะ เขาจะวางแผนอย่างดีนะ เพราะเขาเป็นเมจิเชียนเนี่ย แล้วเขาคิดว่าเขาต้องประสบความสำเร็จด้วยนะ แต่ว่าการวางแผนของชาวธาตุดินนะ หมออยากจะแนะนำนิดหนึ่งนะ ไม่ได้ว่ากล่าวนะ <laughs> หมอเนี่ยมีคนบอกหมอชอบว่านะ ก็คือ คุณนะคะจะต้อง ใช้สติปัญญาให้มากๆนะ อย่าใช้ คือ Knight of Swords เนี่ย เขาเป็นคนใจร้อนนะ แล้วบางทีเนี่ยเขาใจร้อนเนี่ย แล้วเขาก็ไม่ทันคิด พอไม่ทันคิดแล้วเนี่ย แผนการที่เขาคิดเนี่ย มันจะไม่ประสบความสำเร็จนะ แล้วเหมือนบทจะทำก็ทำเลยนะ ไม่ได้รีรออะไรเงี้ย ถึงแม้ว่าบางครั้งก็จะบอกตัวเองว่าเนี่ยรอก่อน รอก่อน ยังไม่กล้าเข้าไปหาเธอนะ เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นไฟ นะถึงแม้ว่าตัวคุณเนี่ยก็ เป็นไฟเช่นกันนะ ไฟกับไฟไปเจอกันเนี่ย มันก็ไม่สนุกหรอกใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณนะคะเป็นคนใจร้อนแล้วก็เป็นคนที่บ้าบิ่นนะคะ บ้าอำนาจบ้าพลังนะ เชื่อมั่นตัวเองจนเกินไปนะ บางทีมันก็มากเกินไปแล้ว เหมือนกับคุณรออะไรไม่ค่อยจะได้นะ ก็อยากให้คุณเนี่ย ใช้สติในการคิดให้ดีนะ ใช้ พลังของเมจิเชียนเนี่ยเข้ามานะ ทำให้คุณเนี่ย รู้นะว่าคุณเนี่ยจะต้องไปเจอกับเธอผู้นี้จะต้องทำยังไง อย่าพลีพามเข้าไปมอบความรักสุ่มสี่สุ่มห้านะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเธอเนี่ยจะรับคุณหรือเปล่านะ แต่หมอบอกไปแล้วนะว่าเธอจะรับคุณหรือไม่รับเนี่ย เธอก็ได้ก้าวข้ามผ่านความทุกข์ความเจ็บปวดที่คุณได้ฝากเธอเอาไว้เนี่ยเกิน 80% แล้ว แต่ว่า 20% คุณก็ยัง <laughs> มันก็ยังมีอยู่นะ เพราะฉะนั้นนะคะ ชาวธาตุดินก็จะไม่ลดละเลิกนะคะ ก็จะเดินหน้าต่อไปในความสัมพันธ์นี้กับราชินีดาบผู้นี้นะคะ ก็ขอเอาใจช่วยนะ ขอให้โลกนี้สงบสุขนะ อย่าได้เกิดสงครามนะ <laughs> พอดูแล้วเนี่ยร้อนกันทั้งคู่เลยนะคะ สำหรับคนรักเก่าของชาวธาตุดินนะคะ ก็จะมีชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีมังกร หรือท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ชาวธาตุลมนะ เมถุนตุลกุมนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูนะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะ จากไพ่ The Angel นะ มีอะไรที่จะแนะนำให้กับชาวธาตุดินกับรักครั้งนี้บ้างนะคะ Make the effort นะคะ New Love นะคะ Chemistry นะ โอเค ไพ่3ใบนี้เป็นไพ่แนว support นะ เหมือนกับว่าไพ่เนี่ยเล็งเห็นนะถึงความเป็นไปได้ ดูเหมือนว่าคุณทั้งคู่เนี่ยจะเป็น soulmate เป็นเนื้อคู่กันนะ แต่เป็นคู่ที่เป็นคู่เวรคู่กรรม แต่คู่เวรคู่กรรมอย่างที่หมอเคยบอกเสมอนะว่าก็สามารถที่จะเป็นคู่ดีได้โดยการใช้บุญนำพานะคะ ไพ่นะได้ออกมาบอกนะคะว่า chemistry new love นะคะ and make the effort นะคะความรักที่ดีเนี่ยมันก็คุ้มนะที่เราเนี่ยจะพยายามไขว่คว้าให้ได้มานะ แล้วคุณสองคนเนี่ยก็ chemistry เนี่ยเข้ากันมากนะ เคมีเข้ากัน ก็คือเป็น soulmate twin flame อะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าดึงดูดเข้าหากัน การพบเจอกันก็คือเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรม เป็นเรื่องของบุญนำพาและกรรมนำพาเข้ามาให้เจอ เพราะฉะนั้นถ้าคุณนะคะอยากจะกลับไปหาเขานะ ก็อยากที่จะให้คิดว่าการกลับไปครั้งนี้เหมือนคุณเนี่ยไปจีบใครคนใหม่นะคะ ไม่ได้คนรักเก่า ก็เหมือนกับไปสร้างความรักกับคนใหม่ หรืออีกแนวอีกมิติหนึ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือว่า คุณ อาจจะมี ใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตคุณแทนที่จะเป็นคนเก่า ซึ่งเขาอาจจะมีเคมีที่เข้ากับคุณได้มากกว่าคนรักเก่าก็เป็นได้นะ มีสองแง่นะคะ แง่แรกก็อย่างที่หมอบอกนะว่าก็ถ้าจะกลับไปก็ทำให้มันเป็นรักครั้งใหม่ เพราะคุณสองคนก็เป็นเนื้อคู่กันนะ ก็ทำจากคู่ไม่ดีให้เป็นคู่ดี แล้วก็ให้พยายามให้ถึงที่สุด เพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังจะพยายามให้ได้มาคือสิ่งที่มีค่า อีกหนึ่งในก็คือ คุณน่าจะมี เนื้อคู่ของคุณเองนะคะ ที่เขาเนี่ยอาจจะรอคุณอยู่นะ คนใหม่ๆสดๆซิงๆที่คุณยังไม่เคยเจอเลยอะไรเงี้ย คนคนนั้นเนี่ยก็อาจจะมีเคมีสตรีที่เข้ากับคุณได้เช่นกัน ก็คือเขาก็เป็นเนื้อคู่ของคุณ แล้วก็ การที่จะสร้างสัมพันธ์กับคนใหม่คนนี้ก็ขอให้คุณนะคะ ทุ่มสุดตัวแล้วก็ ทำตัวเองให้ดีที่สุด เป็นคนรักที่ดีที่สุดให้เหมาะสมกับเธอนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุดินนะมาดูสุดท้ายนะว่า The Power of Surrender Card มีอะไรจะแนะนำให้กับชาวธาตุดินบ้างนะคะ Surrender to wonder and awe นะคะ ไพ่นะได้ออกมาบอกนะคะว่าอยากให้คุณเนี่ยมีความศรัทธานะในสิ่งมหัศจรรย์อาจจะเกิดขึ้นได้ สิ่งต่างๆที่คุณเคยมีความสุขความดีงามของคุณที่คุณเคยมีหรือว่าคุณเคยมอบให้ใครเนี่ยตลอดชีวิตของคุณเนี่ยมันจะเป็น สิ่งมหัศจรรย์นะที่อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้ไปสู่เส้นทางที่คุณอยากจะไปให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการขอแค่เพียงว่าให้คุณเชื่อว่า ความดีแล้วก็จักรวาลเนี่ย เฝ้ามองคุณอยู่ถ้าหากว่าคุณเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงตนเองนะคะ กลับมาเป็นคนที่ดีเป็นคนรักที่ดี คุณก็จะได้รับ พลังงานจากจักรวาลนั้นๆที่จะเข้ามา support คุณแล้วมันก็จะเป็นแรงขับเคลื่อนนะคะให้คุณเนี่ยสามารถก้าวข้ามผ่านสิ่งต่างๆไปได้แล้วมันก็จะดูเหมือนไม่ได้ยากเลยสำหรับคุณนะคุณต้องสร้างพลังงานด้านนี้ขึ้นมาคิดบวกให้เยอะๆมันก็จะทำให้คุณกับคนรักของคุณเนี่ยสามารถเชื่อมโยงจิตวิญญาณเข้าหากันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอจบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายสองคนรักเก่าของชาวธาตุดินประจำเดือนพฤษภาคม ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบหมอกิมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือคอมเมนต์บอกกล่าวเล่าสิทธิ์ให้หมอฟังบ้างก็ได้นะคะสำหรับวันนี้หมอก็ขอให้ทุกๆท่าน มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะปลอดภัยจากโรคร้ายทั้งหลายขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองทุกๆท่าน ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิตวันนี้หมอขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
I know I'm not alone.